สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะใครที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่กระจ่างใสมีปัญหาเรื่องฝ้าหน้าดำๆนะคะสูตรนี้ห้ามพลาดเลยนะคะซึ่งจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้มะเขือเทศนะคะให้นำมะเขือเทศไปขูดหรือไปปั่นหรือจะไปบดยังไงก็ได้นะคะเราจะใช้เฉพาะน้ำมะเขือเทศนะคะในส่วนของน้ำมะเขือเทศก็จะมีกรด AHA เขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะให้เรานำมะเขือเทศไปบดหรือไปปั่นยังไงก็ได้นะคะเราจะใช้น้ำมะเขือเทศอยู่ที่ 2-3 ช้อนชานะคะน้ำมะเขือเทศที่เราขูดออกมาแล้วนะคะเรากรองมาแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราใส่ไปก่อน 2-3 ช้อนชานะคะหรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ นี่เลยนะคะคือมะนาวนะคะในส่วนของมะนาวก็จะมีกรด AHA ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะก็จะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะใครแพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เลยนะคะในสองน้ำมะนาวเราจะใช้1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะตัวนี้คือผงผสมส่วนตัวผสมไว้ใช้นะคะจะมีผงธนาคารผงมะขามป้อมผงใบมะรุมผงขมิ้นแล้วก็ ผงกระเจี๊ยบนะคะส่วนตัว เอามาผสมกันไว้แบบนี้นะคะใครมีผงพอกหน้าตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะเราสามารถเอามาผสมกันไว้แบบนี้ไว้ใช้ได้เลยนะคะในส่วนของผงผสมเนาะเราจะใช้ผงผสมอยู่ที่1ช้อนชานะคะ เขาจะง่ายมากๆเลยนะคะกับการใช้ถ้าเราเอามาผสมไว้แบบนี้นะคะ ตัวไหนที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้เราก็มาผสมกันไว้แบบนี้ได้เลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆเนาะเพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะให้เราคนให้เขาเข้ากันดีแบบนี้เลยนะคะถ้าเราข้นเขาข้นเราสามารถเติมน้ำมะเขือเทศลงไปได้เลยนะคะนี่เลยนะคะใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ พอกหนาๆเลยนะคะใครมีแปรงจะได้หนากว่านี้นะคะ นี่เลยนะคะ ถ้ามีแปรงจะได้หนากว่านี้นะคะ ให้เราพอกหนาๆทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ